เราจะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยลงมาปกคลุมทางตอนล่างนะครับทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ มาเลเซียด้วยมาเลเซียด้วยประกอบกับตอนนี้เรายังมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะ จากตอนบนของประเทศจากประเทศจีนตอนล่างเนี่ยนะครับจะกลายเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย กำลังค่อนข้างแรงยังพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอยู่นะครับ ซึ่งแผนที่อากาศแบบนี้มันชี้ให้เราเห็นอะไรแผนที่อากาศแบบนี้สิ่งแน่นอนเลยที่ชี้ให้เห็นก็คือตอนนี้เราเห็นเส้นสีแดงๆ อ่า ไอโซบาร์ใช่ไหมครับ เอาล่ะเส้นไอโซบาร์ที่สิบสองเนี่ยตอนนี้พาดลงมานะครับ ถึงตอนกลางของประเทศแล้วถึงตอนกลางของประเทศแล้วนะครับแล้วส่วนเส้นสีน้ำเงินเข้มๆยังอยู่ตอนบนอยู่ตอนนี้นี่คือเส้นเอาเรียกง่ายๆเลยนะครับอันนี้คือเส้นหนาวหนาวจัดนะครับสีแดงนี่คือเส้นเย็นนะครับและเรามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตอนล่างของประเทศไทยตรงนี้มันจะบอกอะไรเราได้บ้างสิ่งที่บอกได้ก็คือ ตอนบนเนี่ยถ้ามีอากาศหรือมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงลงมาแบบนี้ตอนบนของประเทศ ไม่มีฝนแล้ว ฝนน้อยแล้ว ฝนเบาแล้ว แต่ เนื่องจากตอนล่างยังมี หย่อมความกดอากาศต่ำอยู่เพราะฉะนั้นความหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมันจะโดนกดลงมาเรื่อยจากเส้นสีแดงตรงนี้เพราะฉะนั้นภาคใต้ตอนนี้ก็ฝนก็จะมากขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ไปดูเรื่องของอากาศเย็นไปดูเรื่อง ของอุณหภูมิอากาศเย็นก่อนนะครับด้วยโมเดลจำลอง อากาศของวินดี้เนาะ อ่าล่ะเดี๋ยวเป็นความกดอากาศโอเคครับ เราจะเห็นว่าตอนเช้าเนี่ยวันที่ยี่สิบสอง โทษทีครับวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามนะเริ่มพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้น ตอนบนนะนะครับตอนกลางไปถึงตอนบนเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ย หลายพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงใช่ไหมครับประมาณสองอ่าสี่ถึงเจ็ดองศาด้วยกันแต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ อุณหภูมิจะ เพิ่มสูงขึ้นนั่นหมายความว่า อาการหนาวเนี่ยหรืออากาศหนาวเนี่ย จะลดลง อ่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณสององศาบ้างสามองศาบ้างแต่บนพื้นที่สูงก็ยังหนาวเย็นอยู่นะครับ พื้นที่ต่ำก็จะแค่รู้สึกเย็นๆ เอ็นลมหนาวจะหมดแล้วเหรอ มาได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองแถวภาค ตะวันออกยังแค่รู้สึกเย็นๆเมื่ออาทิตย์ที่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์นี้แหละอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์เนาะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง แต่พอหลังจากวันที่ยี่สิบหกไปนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะเห็นว่าสีมันจะเข้มขึ้นละนะครับสีจะเข้มขึ้น ยี่สิบแปดสีก็ยังเข้มๆอยู่นะครับยี่สิบเก้านะครับวันเสาร์สามสิบ นั่นหมายความว่าเราจะเจออากาศ เย็นมากที่สุดนะครับของช่วงเช้าประมาณหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็คือในวันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ด ในวันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตรงนี้มันจะบอกอะไรเราได้บ้างในส่วนของ ความหนาวเย็นที่ไหลลงมานะครับจากทางตอนบนของประเทศหรือทางตอนล่างของประเทศจีนเนี่ยสิ่งที่จะบอกเราได้ก็คือลมเนี่ยครับลมมันจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ เห็นไหมครับลมมันจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ อาจจะเห็นลมไม่ชัดผมจะอ่าไปดูเรื่องของลม โอเคครับ ลมมันจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับลมมันจะไหลลงมาจากตรงนี้ ลมมันจะไหลลงมาจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาลมนี้ไหลลงมาจากตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเจอคืออะไรครับด้านภาคใต้อันนี้คือ อ่าวไทย นี่คืออ่าวไทย อันนี้คืออันดามัน ลมจะพัดจากฝั่งนี้ไป ถูกไหมครับอ่าลมมรสุมจะพัดจากนี้ไป ซึ่งปกติถ้าเป็นฤดูมรสุมปกติมันจะเป็นลมตะวันออกที่พัดเข้าไปแบบนี้ถูกไหมครับจะผ่านแหลมยวนเข้าไปแล้วก็พัดเข้าสู่ประเทศไทยในอ่าวไทยเนี่ยมันก็จะเป็นได้รับผลกระทบน้อยแต่รอบนี้กลายเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลมก็จะพัดลงเฉียงมาจากด้านเหนือนะครับในด้านตะวันออกซึ่งลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคใต้ที่อยู่ด้าน อ่าวไทยดีกว่า เรียกง่ายๆเลยไม่ต้องเป็นอันดามันหรือตะวันออกตะวันตกอยู่ ภาคใต้ที่อยู่ในโซนของอ่าวไทยทะเลฝั่งอ่าวไทย ก็จะได้รับอะไรครับความชื้นน้ำจากมหาจากอ่าวไทยเนี่ยเข้ามาเต็มๆประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ด้านล่างเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็จะทำให้ภาคใต้เนี่ยเกิดฝนตกมาก เป็นพิเศษโดยเฉพาะ ภาคใต้ด้านอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออกซีกฝั่งตะวันออกนั่นเองฟากซีกฝั่งฟากตะวันตกเนี่ยก็จะเบาลงแล้ว นะครับ แต่เมื่อกี้ที่เราบอกว่ายี่สิบสามใช่ไหมครับวันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยช่วง สองสาม วันเนี้ยอีกสองวันหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็คือจนถึงวันอังคารเนี่ยก็ยังมีฝนตกอยู่หลายพื้นที่ด้วยกันในพื้นที่ภาคใต้ เพราะอุณหภูมิตอนบน จะสูงขึ้นหรือความหนาวเย็นจะลดลงนั่นเอง พอความหนาวเย็นลดลง เป็นไงครับความเย็นเริ่มถอยตัวมรสุมด้านล่างหรือฝนด้านล่างก็มี ความสามารถมีความสามารถมากขึ้นก็จะทำให้ฝนเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่เพราะฉะนั้นพี่น้องทางภาคใต้นะครับสงขลาเป็นต้นไปนะครับสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาสสี่ สาม สี่จังหวัดนี้ยังหนีฝนไม่ได้ใน หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้แต่ปริมาณน้ำฝนไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมากเหมือน อาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะเรายังมีลมเย็นตอนบนนะครับมีบริเวณความกดอากาศสูงกดลงไป นะครับแต่ก็จะได้รับน้ำจากมหาสมุทรเนี่ยจากอ่าวไทยเนี่ยลงไปเยอะทีเดียว ก็ตอนล่างก็จะหนักหน่อยนะครับโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พิจิตรครับก็ยังมีฝนอยู่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะ แต่พอไป ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เนี่ย เมื่อกี้บอกแล้วว่า พอวันที่ยี่ด้วยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย อุณหภูมิจะสูงขึ้น อ่า โทษทีครับ ความหนาวเย็นนะครับ หรือบริเวณความกดอากาศ สูงเนี่ย มวลอากาศเย็นเนี่ยไหลลงมาเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า วันเสาร์ถูกไหม ยี่สิบเก้า ก็ฝนจะเบาลง เพราะมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้าง กำลังปานกลางดีกว่า ยังไม่รุนแรงมาก ไหลเพิ่มขึ้นมา ไหลเพิ่มลงมา พอไหลเพิ่มลงมาก็จะกดฝนให้น้อยลงไปอีก ในโซนภาคใต้ นะครับ เพราะกำลังแรงขึ้น ก็ ก็จะทำให้วันที่ ยี่สิบ หกถึงยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ย ฝนจะเบาลงและบางพื้นที่จะทิ้งช่วง แต่นั่นหมายความว่าฟ้ายังปิดอยู่ในหลายพื้นที่ ถ้าดูปริมาณน้ำฝนสะสม ไปดูปริมาณน้ำฝนสะสมของ วัน คืนนี้นะครับ อ่า วันจันทร์พรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์ เราจะเห็นว่าปริมาณน้ำฝนสะสมในโซนภาคใต้จะมี หนักๆหน่อย ก็จะไปอยู่ที่จังหวัด ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่มากกว่ามากกว่าที่อื่น นะครับ แต่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่ามิลลิเมตร นราธิวาสจะหนักกว่า ซึ่งได้ข่าวว่านราธิวาสตอนนี้ก็ท่วมอยู่นะครับ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เป็นปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่ที่นราธิวาสนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร แต่เป็นในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่สะสมตกไปเรื่อยๆ ตกต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีเรนบอมลงมาอีก ก็โอกาสที่น้ำจะท่วมใหญ่ท่วมเยอะท่วมมากเนี่ยก็จะต่ำลง ส่วนทางหาดใหญ่สงขลาพัทลุงเนี่ยก็อยู่ประมาณร้อยต้นๆ ร้อยนิดๆนะครับ อย่างหาดใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า พัทลุงเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบสาม นะครับ สตูล สตูล สตูลก็ไม่เยอะนะ ไม่เยอะแล้วนะครับ สตูลก็ไม่เยอะแล้ว อ่า สตูลอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ แต่ถ้าสตูลมาฝั่ง ที่ใกล้ๆกับอ่าคลองแงะเนี่ยก็จะเกือบร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าในตัวสตูลเองเนี่ยก็จะอยู่แค่ สี่สิบสี่ เท่านั้นเอง ส่วนทางตอนภาคใต้ตอนกลางนะครับ อย่างสุราษฎร์ธานีปริมาณน้ำฝนก็ลดลงชัดเจน นะครับ ในอาทิตย์อาทิตย์หน้าที่จะถึง ส่วนภาคอื่นๆไม่มีปริมาณน้ำฝนสะสมแล้วนะครับ ตอนบนของประเทศเราจะเห็นว่าเป็นสีปกติไม่มีสีแดงสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตอนบนของประเทศทั้งหมดก็จะอยู่ในภาวะที่มีลมไม่มีฝนก็จริง แต่ลมยังแรงอยู่ ระวังกิ่งฉีกกิ่งแตกกิ่งหัก ลมเยอะนะครับ ลมแรงนะ ปริมาณฝนน้อยลงก็จริงด้านบน แต่ ลมยังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ลมยังค่อนข้างแรงอยู่หลายพื้นที่นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นลมในเรื่องของ อ่า ง่ายๆเลยก็คือ ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ลมมันมีความสำคัญอย่างไงกับทุเรียนเรา มันจะบอกให้ได้ว่าเราควรจะต้องโยงกิ่งแบบไหน ไปทางทิศทางไหนนะครับ เพื่อที่จะ ระมัดระวังในเรื่องของลมทิศทางของลมสำคัญนะครับ